สิ่งแรกนะครับที่ทำให้ผมว้าวนั่นก็คือผมพูดชื่อกันดั้มผิดครับ ใช่ครับผมพูดชื่อกันดั้มผิดแล้วก็เป็นตัวหลักของเรื่องด้วยนะฮะซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกอายมากเลยนะครับในนินทากันดั้ม อี พี ที่หนึ่งเนี่ยผมอ่านชื่อกันดั้มตัวนี้ว่า Elfit Gundam Elfit Gundam นะฮะหรือ Gundam Elfit แต่จริงๆแล้วมันอ่านว่า Rubis ครับผมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันอ่าน Rubis ยังไงนะฮะก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ผิดไปแล้วจริงๆนะฮะอย่าโกรธกันเลยนะครับอีกอย่างนึงที่ผมว้าวนะครับก็คือที่ผมไปหาภาค prologue ดูเนี่ย เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนครับไม่มีซับอิงเลยนะฮะคืออย่างน้อยมีซับอิงก็ยังพอเข้าใจได้ครับแต่พอไม่มีซับอิงเนี่ย บอกตามตรงครับดูไม่รู้เรื่องฮะเหมือนดูละครใบ้อะครับก็ต้องนั่งเดาว่าเออเขาพูดว่าอะไรวะจนกระทั่งได้ยินตัวละครพูดว่าเนี่ยชื่อลูบิสนะอะไรประมาณเนี้ย เออแต่ก็แบบโอ้ยเวนก็คือรู้สึกแบบโอ้อะไรวะเนี่ยกูพูดอะไรออกไปใน อี พี หนึ่งเนี่ยและ อี พี แรกด้วยนะประเด็นโคตรอายเลย คือที่ดู prologue อะครับเปิดเรื่องมามันก็จะอยู่ในสถานีอวกาศสักที่หนึ่งแล้วก็เป็นตัวละครซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นแม่ของนางเอกหรือแม่ของน้องซูเลต้าแล้วเนี่ยกำลังทดลอง mobile suit อยู่กำลังลองระบบ mobile suit อยู่นะครับหลังจากลองเสร็จมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จครับก็เหมือนจะมีข้อมูลผิดพลาดหรืออะไรผิดพลาดสักอย่าง แล้วลูกของเธอก็มาหาครับซึ่งเธอก็เรียกลูกของเธอว่าเอลิสนะครับผมแต่ผมดูแล้วยังไงมันก็คือน้องซูเลต้าตอนเด็กแหละซึ่งผมเดาว่าน่าจะใช่นะส่วนแม่ของน้องก็ชื่อเอลโนล่าครับ ทีนี้มันก็จะมีฉากแสดงให้เราเห็นนะครับในการที่แบบมีการทดลองโดยการใช้เหมือนแบบใช้คลื่นสมองในการสั่งการเครื่องจักรอะไรประมาณนี้ครับโดยที่ไม่ต้องบังคับเองแบบเหมือนใช้คลื่นสมองอะครับประมาณนั้น ฉากต่อไปมันก็จะแสดงให้เราเห็นถึงครอบครัวครอบครัวนี้นะครับว่ากำลังจัดงานวันเกิดกันอยู่แล้วก็จะให้เราเห็นคนที่ผมคาดว่าน่าจะเป็นพ่อของน้องซูเลต้าซึ่งจริงๆมันก็ใช่แล้วเพราะเขานามสกุลเดียวกันนะฮะตามข้อมูลแล้วมันก็จะมีฉากที่แม่ของน้องเอลิสเนี่ยผมจะเรียกว่าเอลิสก่อนละกันนะครับจะไม่เรียกว่าซูเลต้าเนาะเหมือนแบบว่าแบตที่แขนเขาหมดอะครับเขาใส่แขนเทียมอยู่อะไรประมาณนี้ดูไปดูมาก็มีความ cyberpunk พอตัวเหมือนกันนะฮะ แล้วมันก็จะมีฉากที่น้องซูเลต้าเอ้ยไม่ใช่สิต้องเรียกว่าน้องเอลิสก่อนน้องเอลิสเนี่ยเขาเข้าไปงอแงอยู่ในโรงเก็บ mobile suit ครับแล้วป้าคาโดที่ช่วยแม่ซูเลต้าไม่ไม่ใช่สิแม่เอลิสทดสอบอยู่ตอนแรกเนี่ยก็ได้เข้ามาแล้วก็ลองจับน้องเนี่ยเชื่อมต่อกับ mobile suit ดูอย่าเรียกว่าจับเลยเรียกว่าเอาเข้าไปนั่งดีกว่าเหมือนน้องอยากเข้าไปนั่งแล้วก็เหมือนว่าน้องนั้นจะสามารถเชื่อมต่อกับ mobile suit ได้ครับทีเนี้ยมันจะเริ่มมีประเด็นแล้วว่า น้องอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์พิเศษก็ได้อารมณ์คล้ายๆ Newtype คล้ายๆ Innovator คล้ายๆ Coordinator ของกันดั้มภาคอื่นๆนะฮะ skill นางเอกยังไงล่ะแล้วฉากต่อๆไปนะผมจะเล่าข้ามๆนะเอาแบบสรุปย่อๆแล้วกันก็คือฉากต่อไปเนี่ยมันจะเป็นฉากการต่อสู้ครับแล้วมันก็จะมีเอ่อกันดั้มลูบิสที่เป็นแบบเหมือนเป็น mass production หรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรรุ่นที่ผลิตทั่วไปออกไปต่อสู้ข้างนอกฮะแล้วเหมือนแบบว่ามันจะมีการปล่อยบิดปล่อยฟังแนวเนี่ยออกไปสู้ด้วยซึ่งการควบคุมอะไรพวกนี้มันเหมือนเป็นการแบบฝืนร่างกายตัวเองอ่ะคือใช้แล้วหน้าแดงอ่ะประมาณนั้นนะครับอ่ะและทีเนี้ยผมจะเล่าข้ามไปเลยนะการต่อสู้มันเป็นไงก็คือช่างมันไปนะมันก็คือการต่อสู้อ่ะแล้วมันก็จะมีไอหุ่นเอ่ออ่านว่าอะไรวะเดี๋ยวไปดึงจาก part หนึ่งมาแล้วกันว่าผมอ่านว่าอะไร เบกิบูนั่นแหละครับมันเข้ามาร่วมในการต่อสู้ด้วยซึ่งนักบินแม่งก็เก่งหุ่นแม่งก็โกงอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้มันก็จะถึงคิวของน้องเอลิสเราเนี่ยเหมือนตัวน้องเนี่ยยังเชื่อมต่อกับหุ่นอยู่แล้วแม่เนี่ยก็พาน้องขับ mobile suit ออกมาใช่ไหมขับไอ้ลูบิสกันดั้มเนี่ยออกมาแล้วน้องก็สามารถที่จะแบบควบคุมบิดหรือควบคุม funnel เนี่ยไปยิงหุ่นตัวอื่นได้แบบเหมือนอิสระเหมือนแบบแค่ชี้นิ้วแล้วก็แบบยิงได้เลยซึ่งมันจะเหมือนตอนที่ผมเดาไว้ใน อี พี หนึ่งว่าเอ้ยน้องอาจจะสามารถใช้พลังจิตคือมันอาจจะไม่ใช่พลังจิตหรอกมันจะเป็นแบบเหมือนคลื่นควอนตัมอ่ะเหมือนในกันดั้มดับเบิลโอเข้าใจว่าแบบสามารถสั่งนู่นนี่นั่นแบบอาจจะเป็นแบบไอเนี้ยไอไอเนี้ยคือแบบอาจจะสั่งเครื่องจักรได้ซึ่งแบบ เออว่ะหรือมันจะเป็นเหมือนที่ผมพูดวะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนดูที่แบบเฮ้ยนั่นไงกูกูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นการที่เราควบคุมหุ่นระยะไกล ใช้พลังจิตสู้กันมันอารมณ์เหมือนเราเป็นแม่มดอะ เราไม่ต้องแบบไปใช้แรงไปขับจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะทำไมไม่ถูกหวยบ้างวะเนี่ยแบบคือผมเดาไว้แล้วอะแบบเอ้ยใครช่วยดีใจกับผมไม่ดีเนี่ยผมผมเดาถูกเนี่ยโหแบบช่วยแบบเออเนี่ยพี่แม่งโคตรเก่งเลยเดาถูกเออไม่จริงๆไม่ต้องหรอกฮะผมก็พูดไปงั้นแหละเอาเป็นว่าก็คือมันก็ใกล้เคียงกับที่ผมคิดไว้นะครับส่วนฉากหลังจากนี้ก็จะเป็นฉากที่พ่อของน้องนั้นสละชีวิตช่วยน้องไว้แล้วก็พ่อก็ตายตามสูตรพระเอกนางเอกกันดั้มนะฮะครอบครัวตายพี่น้องตายใครสักคนหนึ่งตายแล้วก็แบบมีแรงฮึดอ่ะเออมีแรงฮึดอ่ะประมาณนั้นอ่ะแต่น้องคงไม่ได้ฮึดหรอกน้องยังเด็กอยู่แม่ก็ขับหุ่นพาน้องหนีไปแล้วก็ตัดฉากจบแค่นั้นฮะก็มันแค่ยี่สิบสี่นาทีอันนี้คือผมแบบตัดเฉพาะแบบฉากสำคัญนะจริงๆมันมีตัวละครที่จะโผล่ในแบบว่าในซีรีส์หลักด้วยอะไรประมาณนี้แต่ผมก็ไม่ได้พูดถึงเพราะว่ารอไปดูตรงนั้นดีกว่าทีนี้ผมก็จะมาพูดความรู้สึกแบบเป็นภาพรวมนะอย่างแรกเลยคือภาพสวยมากภาพสวยมากบอกเลยว่าภาพสวยมาก แล้วก็อาจจะเพราะว่ามีเวลาทำเยอะก็เลยไม่ได้เผาแต่เราก็ต้องมารอดูตัวซีรีส์ที่จะฉายตอนตุลานี้อีกทีว่าเออมันจะเผาไหมเพราะว่ามันเหมือนเป็นอนิเมะ week ต่อ week ครับตอนเราเอ่อ week ละตอนประมาณนั้นก็ รอดูว่าจะเผาไหมแต่จริงๆเผาไม่เผาผมไม่ได้ซีเรียสหรอกสำหรับผมแล้วคือแบบถ้าบทมันเข้มข้นอะแล้วแบบภาพเต็มร้อยเผาสักแบบยี่สิบสามสิบก็ไม่น่าเกลียดคือ สำหรับผมเนื้อเรื่องเนี่ยมันสำคัญมากกว่านะเอาจริงๆแล้วก็ดูเหมือนแบบว่าเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้แบบเด็กจ๋าแต่ก็จะไม่ได้โหดเกินไปเท่าที่ดูข้อมูลมาก็คือเป็นเรทสิบ สิบขวบบวกๆอะประมาณนั้นอะส่วนเรื่องดีไซน์ของหุ่นเนี่ยที่ผมบ่นไปเยอะมากๆใน อี พี แรกเนี่ยว่ามันไม่สวยมันดูว่าเป็นกันดั้มคือ ตอนเนี้ยผมว่าผมต้องกลับมาทบทวนตัวเองแล้วว่า เฮ้ย มันก็สวยนะมันเท่คือ โดยเฉพาะไอ้กันดั้มเอ่อลูบิสเนี่ยแล้วยิ่งมันจะแบบ transform ไปเป็นแอเรียลกันดั้มเนี่ยคือผมก็พูดไว้แล้วว่าเออเนี่ยไอ้ลูบิสเนี่ยมันอาจจะเป็น prototype ของแอเรียลกันดั้มหรือกันดั้มที่นางเอกจะขับในแบบว่าในซีรีส์ที่จะฉายในเดือนตุลาเนี่ยคือก็จริงๆมันก็เดาไม่ยากหรอกก็ใครๆก็น่าจะเดาได้แหละมึงเออผมเดาไว้แล้วใน อี พี หนึ่งก็ลองย้อนไปดูได้นะเดี๋ยวเอาผมโม้อีก คือบอกเลยว่าดีไซน์ Mobile Suit เนี่ยสวยครับสวยมากเลย ก็นี่ก็เป็นแบบว่าภาพรวมของ prologue ที่ผมดูมาก็โอเค ยี่สิบสี่ นาทีอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมาก แต่ก็พอเข้าใจแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเข้าใจแก่นเล็กๆว่าเออเนี่ยมันจะสื่ออะไรกับเรา ภาคนี้มันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เราจะสามารถเห็นอะไรได้บ้างประมาณนี้ครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงตัว trailer ที่ปล่อยออกมาบ้างนะครับ ก็ตัว trailer ก็จะให้เราเห็นเหล่าตัวละครที่ผมได้พูดไปในนินทากันดั้มที่เกี่ยวกับ The Witch from Mercury ใน part ที่แล้วนะครับ ว่ามีตัวละครไหนบ้างนะฮะเราก็จะได้เห็นตัวละครเหล่านั้นนะครับ รวมถึง mobile suit ของพวกเขาด้วย ซึ่งพอดูภาพ trailer เนี่ยมันก็สวยนะ จริงๆไอ Aerial Gundam เนี่ยมันสวยจริงๆนะ ต้องยอมรับเลยว่า อืม ดีไซน์มาได้สุดยอดครับ บอกเลยว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรอะลบภาพจำผมที่เห็นครั้งแรกไปได้เลย ก็จากตอนแรกที่แซวๆไปว่ามันเออสวย แต่มันดูไม่เป็นกันดั้มแต่สำหรับผมตอนนี้ถ้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกที่ให้ประมาณแบบ สามสิบสี่สิบ ตอนนี้ผมให้ประมาณ แปดสิบ ครับว่าเออเนี่ยมันก็เหมือนกันดั้มแหละเอาจริงๆแล้ว คือผมก็เริ่มจะเปิดใจมากขึ้นนะ เอาจริงๆ เพราะว่าจริงๆแล้วอืม มันก็เหมือนการเปลี่ยนแปลงเนอะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนในตัวอย่างเราก็เห็น mobile suit หน้าตาแปลกๆที่แบบเออเราไม่ได้เห็นดีไซน์แบบนี้ในกันดั้มภาคอื่นๆคือมันก็ดีมันเป็นภาคใหม่มันก็ต้องมีอะไรที่แบบแปลกใหม่บ้างใช่ไหมมันจะไปเอาดีไซน์จากหุ่นยุคบรรพกาลมาใช้มันก็ไม่ใช่ปะวะมันก็ต้องแบบเออเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยแล้วจักรวาลมันก็ไม่ได้แบบอิงกับจักรวาลไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ต้องแบบเออเฮ้ยหุ่นลูกกระจอกมันต้องหน้าเหมือนแซกในกันดั้ม ยู ซี นะก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้แบบนั้นก็ดีไซน์ต่างไปเลยแล้วเอาจริงนะหุ่นพวกแบบหุ่นเอ่อหุ่นตัวประกอบหุ่นตัวสมทบเนี่ยมันก็ดูเท่ไม่แพ้กับแบบหุ่นของนางเอกนะเอาจริงๆมันก็แบบเป็นความเท่ในอีกแบบหนึ่งอะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ผมจะขอพูดถึง trailer ของของเล่นบ้างนะฮะก็คือ เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ของ Aerial Gundam ครับซึ่งแบบโอ้โหมันเป็นการปล่อย teaser ของเอ่อ เอช จี ที่แบบ เฮ้ย มึงจะเกินหน้าเกินตาตัวอื่นไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบหุ่นตัวอื่นออกไม่เห็นจะเท่ขนาดนี้เลยแต่ก็นั่นแหละเราก็ต้องแบบอะไรนะโปรโมทภาคใหม่เราทำมาเพื่อขายของใช่ไหมล่ะเออแล้วแบบเนี่ยผมจะขึ้นลายของเล่นให้ดูนะคือแบบเฮ้ยยังไม่ฉายเลยมึงปล่อยมาขนาดนี้เลยเหรอลุงโอ้ลุงมึงไม่เกรงใจกระเป๋าพวกผมบ้างเลยเหรอครับลุงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วในลายของเล่นเราจะเห็นอะไรเห็นไหมเราจะเห็นแบบ iconic ของกันดั้มที่เราจะเห็นในหลายๆภาคนั่นคือฮาโลเฮ้ยมันมีฮาโลนะเว้ยเออมันก็ยังมีความเป็นกันดั้มใช่ป่ะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเอ้ยแม่งเรื่องนี้แม่งดูไม่เป็นกันดั้มเลยว่ะก็พยายามจับกิมมิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาประมวลผมว่าเออเฮ้ยมันก็ดูเป็นกันดั้มไม่ใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รับชมแล้วก็ติดตามผมนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับก็อยากจะให้แบบแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ชอบกันดั้มดูกันเยอะๆครับ เพราะว่าผมเองก็อยากรับฟังความเห็นจากคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้อยากจะแบบคอมเมนต์พูดคุยกับทุกคนนะผมพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ บางทีการตอบคอมเมนต์ก็ทำให้ผมสามารถนึกคอนเทนต์ต่อไปว่าเออว่ะเรายังไม่ได้พูดเรื่องนี้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันในนินทากันดั้ม อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย